ว้าว ทอดปลาครับ ทอดปลาแห้งปลาแดดเดียว ที่หามาครับ ทอดกินกับส้มตำครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพ่อน้องออมช่องออมสินพาแซ่บพวกเราครับ
ค่ะ
มื้อนี้พาพี่น้องมากิน ตำไส้ตัน ใส่ถั่วครับผม ปลาแดดเดียวที่พ่อน้องออมจะหามาครับ ขนมจีนครับผมผักสลัดกรอบๆครับ มี มะระขี้นกพร้อมครับ เขือครับผมหลายอย่างครับ มาครับมาแซ่บพอออกครับเมื่อนี้มีเจ้าของซ่องมาพร้อมครับ กินมะเขืออยู่ครับมาครับ
มาค่ะ
กินน้ำกันครับผม
ก็ใช้ช้อนเหมือนเดิมนะคะ
เดี๋ยว ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน คำแรกให้เจ้าที่เจ้าทางครับผม กินน้ำกันครับ
แซ่บบ่
<laughs> แม่ มาเด้อครับกินน้ำกันครับผม ปลากรอบครับ แซ่บๆกันครับ
อืม
ตำถั่วครับมะระ กินไหมลูก กินแล้ว กินมะเขือไปก่อน
อืมจะบอกว่าอร่อยเหรอลูก <laughs>
ครับ ปลาแห้งครับ ปลาแดดเดียว กรอบๆ ใส่ตันครับ อ๋อเป็นไรลูกอะไร
หืมอม
อืม
ปลาตัวเล็กยิ่งตัวเล็กยิ่งชอบอะกินได้ทั้งก้างมีประโยชน์
อืม
แต่ว่าต้องอยู่ว่าคนทำจะขยันทำหรือเปล่า เพราะปลาตัวเล็กมัน บางคนเขาขี้เกียจทำอะเนาะ
อืม ไม่ต้องขยัน ต้องขยันทำ
ของแพง
ยากกระแทบครับ ธรรมชาติ อืมอืมอืม อืม ขมอำลำ เอาเร็วพี่น้องเลยกินกันกับพ่อน้องออมครับ มื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันนะมัน มื้อนี้เจ้าของช่องก็มาพร้อม <laughs> เรียกลุง ป้าป้าพ่อแม่พี่น้องเลยน้องออม เร็ว อืม อืม มากิน ตำถั่ว ใส้ตันกับน้องออมนะเรียกให้ เอาไปลองนะ โอ้ มันเผ็ดมันแซ่บพี่น้องเลย สลัดกรอบๆครับ อยากกินด้วยอ่ะ เด้อพี่น้องเด้อ กินกันกับพ่อน้องออมครับ ปลาทอด พอดีครับเหลือง
ร้องเพลงค่ะร้องเพลง วันนี้มีเสียงดนตรี
เรียกลุงป้ากินด้วยเร็ว
แซ่บอีหลี แซ่บไหมแซ่บไหม
โอ้
ร้องเพลง
สดเลย
ครั้งที่แล้วอาเปลร้องครั้งนี้น้องออมร้องเอง
มาพี่น้องเบิ้งเลี้ยงกันดีป่ะ สดเบิ้ง
มันนะ
ช่วงวะเอ้ย
<laughs> เหลือแต่น้ำนะ แต่ก็ยังอร่อยอยู่
ครับ
ยังแซ่บอยู่ อันนี้คือวิถีแม่ลูกอ่อนค่ะ <laughs> เป็นธรรมดาปกติของแม่ลูกอ่อน
เปิดเบิ้ง
<laughs> อืม อืมเอาร้องไปลูกร้องไป หนูร้องเพราะที่สุดเลย อ่ะครูอีกครูอีกครู
มาเด้อพี่น้องเด้อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ เพื่อที่บ่พลาดการรับชมคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่มารับชมครับ สุดท้ายนี้พ่อน้องออมกับแม่น้องออมกับ น้องออม ขอตัวลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งคลิปหน้าครับว่าพ่อน้องออมสิพา เฮ็ดอิหยังครับผมโปรดติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>